เจอคนอัตตาสูงนะคะ เอ่อ เขาพูดได้คนเดียวนะคะ แต่พอเราออกความคิดเห็นบ้างนะคะ เขากลับมองว่าเราเถียง หรือว่า เอ้ย พูดอะไรไม่ได้เลยหรือไงนะคะ อ้าว แล้วทำไมทีเรา ทำไมเรา เราพูดนี่มันกลายเป็นเถียง แล้วทำไมเขาพูดนี่มันกลายเป็นทุกอย่างคือทุกคนต้องหยุดฟังเขา ต้องยอมรับ ต้อง accept ในตัวเขา อย่างเนี้ยนะคะ ยากเนาะ ยากเนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดทำยังไงดี เรา ไอ้ เราอัตตาของเรามันก็ไม่ยอมเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมึงมีสิทธิ์คนเดียวหรือไง <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันก็จะฮึดขึ้นมา อ่ะ นะคะ ไม่เป็นไร ไอ้ฮึดแรกเนี่ยที่มันแบบ แบบรวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้หรือปกป้องตัวเอง เถียงกลับอะไรเงี้ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เรา เรายังฝึกอ่ะ เราไม่ได้เร็วขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้เร็วแบบพระอรหันต์แบบ อืม แบบอะไรนะ กระเด้งมาปุ๊บ สะท้อนออกเลย ไม่สะเทือน โห เราสะเทือนทั้งสั่นทั้งรวมตัวกันและต่อสู้กลับอย่างเงี้ย <laughs> นี่คือพวกเรานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร คือแบบพี่มิ้นก็เคยแบบไม่พอใจในกระบวนการนี้เหมือนกัน ว่าทำไมมันไม่ทัน ว่าทำไมยับยั้งตัวเองไม่ได้ ทำไมการรวมตัวกันของอัตตาของเราที่จะสู้กลับมันไวเหลือเกินนะคะ ไปส่งอารมณ์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าหนูเป็นพระอรหันต์หรือยังไง บอกอ๋อยังไม่ใช่เจ้าค่ะ <laughs> อย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ นี่มันปกตินะคะ ของพวกเรานะ อ่ะ อย่างนั้นก็โอเค ก็ อ่ะ มันก็คือต่อสู้ไปแล้ว แล้วเมื่อทันเมื่อไหร่ ทันเมื่อไหร่เราก็เออแบบหายใจเข้าออกลึกๆ หายใจเข้าออกลึกๆ ยังไม่ต้องมานั่งสั่งสอนตัวเองเรื่องอะไรนะคะ เพราะบางทีแม้แต่สอนตัวเองยังโกรธเลย เพราะโกรธไง โกรธที่ตัวเองทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็อ่ะผ่อนคลายไปก่อน ผ่อนคลายไปก่อน หายใจเข้าออกลึกๆ เออ ให้ไอ้นั่นมัน มันบ่น มันแพร่มอะไรของมันไปก็ช่างมันอะไรเงี้ย เออ อย่าไปถือสา เออ เราเข้าใจแล้วนี่นาว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นอุปนิสัย มันเป็นอัตตา มันเป็นอะไรต่างๆนานาก็ว่ามันไปมันคือเขาอะนะคะ แต่เราดีกว่าทำยังไงดีให้อัตโนมัติของเราที่มันแบบอัตตามันเกิดขึ้นไวหรือระงับได้ช้าให้มันระงับได้ เอ่อ ระงับได้ไวขึ้น ไม่ให้มันเกิดคงยังไม่ได้นะคะ แต่ยังไงให้มันระงับให้ไวขึ้น เราไม่ตอบโต้ หรือตอบโต้น้อย แล้วก็วกตัวกลับมา เฮ้ย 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 อ่ะ นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาไว้นะคะ เราเป็นศิษย์มีครูนี่นา เราเป็นศิษย์ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ แบบนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เหนื่อยสั่งสอนเราอะ บางองค์แบบอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นอย่างเงี้ยพูดมากท่านก็เจ็บคอท่านไอจนแบบบางทีเป็นปอดอักเสบเป็นอะไรต่างๆนานา แล้วก็แถววัดท่านอย่างเงี้ยก็แบบเผาองค์เผาอ้อยโอ้โหแบบนะคะ ท่านก็บอกว่าอยากให้ท่านมรณภาพไวๆก็เออเนาะก็เผากันเข้าไป <laughs> อย่างเงี้ยโอ้แบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะทุ่มเทในการสั่งสอนพวกเราเออพอมันนึกถึงความเหนื่อยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็อยากจะพยายามมากขึ้นนะในการอดทนในการอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยหรือนึกถึงพ่อถึงแม่เราอะนะคะเนาะดังนั้นก็เนี่ยคือการการแก้ที่ตัวเรานะคะ การแก้ที่ตัวเราแล้วก็การทำยังไงก็ได้ให้เรามีความอดทนมากขึ้น อดทนอย่างเดียวจะกลายเป็นภูเขาไฟระเบิด แต่ถ้าอดทนด้วยมีปัญญาไปด้วยมันจะเออช่วยกันก่อเกิดเป็นเป็น new new me อะนะคะ เป็นเราในในตัวตนใหม่ที่เออมันดีขึ้นแล้วมันก็มองมองเป็นธรรมชาติได้มากขึ้น มองเขาอะนะคะ มองเขาด้วยมองเราด้วยเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงการไม่คงที่การบังคับบัญชาไม่ได้มากขึ้นเนี่ย ตรงนี้เราจะทุกข์น้อยลงค่ะ